เกิดอุบัติเหตุชนถูกชนที่บังโคลนด้านซ้าย
อุ้ยที่ชาร์จมันอยู่ตรงนี้ด้วยดิพี่
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ตรงนี้ก็ยับหมดเลยดิพี่
ครับเนี่ยฮะ
โอ้โหมันบี้ขนาดนี้เลยนะ
ครับ
คือถ้าไปวางเทียบกับของเดิมเนี่ยคือท้ายนี่มุมนี่ถูกชนเละเลย โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่องเวดาการันตีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ TKF Racing นะครับจากคลิปก่อนนะที่ผมแวะมาดูอู่นะของพี่แถมและน้องแจมนะครับก็คือเรามาดูเทสลานะว่าต้องบอกว่าอู่นี้เป็นอู่แรกที่กล้าแต่งช่วงล่างรถเทสลาแต่มาคราวนี้นะครับด้วยจำนวนคนที่หันมาใช้เทสลากันมากขึ้นในประเทศไทยนี่หลักร้อยนะก็มีเฉียวมีชนบ้างทางอู่ก็บอกว่าวันนี้เขาสามารถซ่อม body ตัวโครงรถเทสลาได้แล้วโอ้โหนี่ผมตกใจแบบเฮ้ยจริงเหรอเอาเป็นว่าทำได้ขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูของจริงกันดีกว่าครับ นี่นะครับเราเข้ามาในอู่นี่เจอรถ Tesla Model 3 แล้วนะครับเอ้าพี่แถมอยู่นี่ พี่แถมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ ทำอะไรครับพี่คันนี้
ก็ check up ระบบหน่อยครับ
โอ้โห
ตรวจความเรียบร้อย
คันนี้ก็มาซ่อมที่พี่เหรอครับ
ครับผม
ครับเป็นอะไรอ่ะพี่
คันนี้ก็ อุบัติเหตุมานิดหน่อยแล้วก็เซตระบบมา
เซตระบบใหม่
ครับ
ทำไมต้องเซตระบบใหม่ด้วยพี่ผมงงมาก
บางทีรถเนี่ยเราเปลี่ยนอะไรอะไรเข้าไปเนี่ยบางทีมันจะอาจจะจำเป็นจะต้อง reprogram เข้าไปใหม่
เอ้าเหรอพี่ต้อง reprogram
ใช่ครับ
คือเหมือนอุปกรณ์ไอทีดีไว้พอเปลี่ยน
ใช่ครับ
match
รถยนต์ก็เหมือนกันฮะ
เหมือนกันเลยโอ้มันไม่
รถยนต์ก็ครับ
match กันใช่ไหมพี่
ใช่ครับคือเราต้องป้อนเหมือนกับป้อนโปรแกรมเก่าเข้าไปให้กับชิ้นส่วนที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่
อ๋ออันนี้เขาเปลี่ยนอะไรไปอะพี่
เปลี่ยนพวกไฟหน้าครับ
อ๋ออันนี้คือไฟหน้าของใหม่
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ไม่
คือเปลี่ยนมาผิด
เปลี่ยนมาผิด
คือ คันนี้เนี่ย ไม่ได้ผมเป็นคนซ่อม body เสร็จปุ๊บเนี่ยที่อื่นซ่อมมาแล้วก็ติดปัญหาคือก็เปลี่ยนไฟหน้ามาผิด
อ๋อหมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นปีไม่ตรงรุ่น
ใช่ครับ
อ๋อมันมีหลายเวอร์ชันเหรอพี่ไฟหน้า
ใช่ครับ
อ๋อ นี่เพิ่งรู้เลยนะพี่ว่า แค่เวอร์ชั่นผิดมันก็ไม่คุยกัน
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันคอมพิวเตอร์ชัดๆเลยนะฮะที่
เนี่ยอย่าง ด้านฝั่งคนขับเนี่ย จะเป็นไฟหน้าตรงรุ่นของเขาก็คือปี 2020 จะไม่มี projector lamp นะครับแต่เนี่ยเปลี่ยนมาผิดเป็นปี 2021
อ๋อก็เลยมี projector lamp
ใช่ซึ่งสองรุ่นนี้ใช้ด้วยกันไม่ได้
มันเลย เอาแล้วเห็นบอกว่าของพี่เนี่ยทำได้ยัน body ซ่อม body เลย
ครับทำอยู่ครับ
เราอาจจะได้ยินข่าวว่าเทสลาจะมาเปิด Authorized Dealer ที่นี่
ครับ
ฉะนั้นนะผมว่าสิ่งหนึ่งที่เทสลาไม่อยากทำแน่นอนในฝั่งอเมริกานะที่เคยคุยกับบิงมาก็คือเทสลาไม่อยากซ่อมเองนะครับโหพี่ผมเชียร์พี่เป็นอู่แบบ certify ของเทสลานะครับแล้วรถอยู่ไหนพี่
เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยเดี๋ยว ก็คันนี้เนี่ย
ครับ
เกิดอุบัติเหตุชนถูกชน
ครับ
ที่บังโคลนด้านซ้าย
ก็คือมุมนี้
ใช่ครับบังโคลนหลังด้านซ้าย
โอ
ซึ่งบังโคลนหลังเนี่ยจะต่างจากบังโคลนหน้าอยู่อย่างก็คือ
้
การยึดเนี่ยบังโคลนหน้าเนี่ย
ครับ
ใช้น็อตยึดซึ่งเราสามารถจะคลายน็อตออกเวลาเรารถเกิดอุบัติเหตุแล้วเราเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราสามารถจะยกออกทั้งชิ้นได้เลย
ครับพี่
แต่ถ้าเป็นบังโคลนหลังเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะใช้วิธีการสปอตกับตัวถังรถมาเลย
ก็คือเป็นตัวโครงสร้างรถเลย
ใช่ครับ
อ๋อเพราะว่ารถปกตินะฮะเวลาเขาประกอบเนี่ยคือเขาจะปั๊มขึ้นรูปไปแล้วก็เอามาเปลี่ยนข้อหากันแล้วก็เชื่อมสปอร์ตเป็นจุดเป็นจุดไป
ครับ ใช่ครับ
และอย่างไอ้คันนี้นี่คือชนมาเนี่ยก็คืออุ้ยที่ชาร์จมันอยู่ตรงนี้ด้วยดิพี่
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ตรงนี้ก็ยับหมดเลยดิพี่
ครับเนี่ยฮะ
โอ้โหนี่ดูสภาพของเดิมครับอันนี้คือเราเลาะของเดิมออกมา
ล้อของเดิมเหรอฮะ
นี่นะครับเนี่ยถ้าดูนะฮะอันนี้คือเป็นอลูมิเนียม
ครับ
ทั้งชิ้นเลย
ครับ
นะครับนี่ดูด้านหลังนะฮะ อันนี้คือเบ้ายึดที่ชาร์จนี่พี่
ใช่ครับ
โอ้โหมันบี้ขนาดนี้เลยนะ
ครับ
คือถ้าไปวางเทียบกับของเดิมเนี่ยคือท้ายนี่มุมนี่ถูกชนเละเลย
ครับ
แล้วนี่พี่ก็เลาะไอ้ที่มันสปอร์ตออกมาตรงนี้ออกมาเลย
ใช่ครับเราต้องเลาะตามจุดที่เขาเชื่อมมาเนี่ย
โอ้ โอ
เลาะแล้วก็เอาของใหม่ประกบเข้าไป
้ เท่ากับว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนกี่ชิ้นพี่มีชิ้นนี้สีเทา
มีบังโคลนหลังมีกันชนแล้วก็มีไฟ
นี่ กันชนหลังนะครับนี่คือตรงนี้มันฉีกเลยนะโหฉีกมุมนี้เลยนะครับเนี่ยหูเหอเนี่ยฉีกหมดเลย
ครับ ครับ
โหชนแรงนะพี่ก็เป็นเคสที่หนักเลยนะพี่นะ
ครับ เสร็จปุ๊บเวลาที่เราประกบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก่อนที่เราจะทำการสปอตกลับตามเดิมเนี่ยเราจะประกบเอาชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยเข้ามา
โอ้ ก็คือพี่วางแนบเข้าไปอย่างนี้นี่ก็คือพี่
ครับ
mark จุดเลยอย่างนี้ใช่ไหม
คืออันนี้เราแต้มให้มันอยู่ไว้ก่อนเพื่อที่จะได้จัดทรงอะไรให้มันเรียบร้อย
ครับ
นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเราดูแล้วเนี่ยมันเข้าที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
เราค่อยถอดอุปกรณ์ออก
อ่ะ
แล้วก็สปอตทีหนึ่ง
เชื่อมแบบเชื่อมจริงเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเนี่ยเราจะต้องเราประกบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปให้มันเข้าที่และดูแนวต่างๆดูร่องต่างๆให้มันตรงไหม
ครับ โอ้ โหนี่สั่งมาเลยเหรอพี่โอ้
ครับอันนี้ผมก็จะมีสต็อกไว้อยู่เลยหลักๆเลยพวกอะไหล่พวกกันชนหน้ากันชนหลังบังโคลน
เออ
นะครับฝากระโปรงพวกนี้เนี่ยเป็นอะไหล่พื้นฐานเราก็จะสั่งไว้
ครับ
เก็บไว้สต็อกไว้เลย
ผมถามหน่อยพี่อย่างไอชิ้นอย่างเงี้ยพอมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันเคาะได้ไหมเหมือนรถพวกเหล็กได้ไหม
คือไม่ดีฮะอย่าเคาะ พวกนี้เขาทำเป็นชิ้นให้เรามาเปลี่ยนอยู่แล้ว
ฉะนั้นเวลาจะเลือกเปลี่ยนก็คือพี่ก็ต้องเลาะไอ้พวกนี้ออกมาโอ้ก็ต้องมีความเฉพาะทางนะพี่
ใช่ครับ มันจะมีค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เป็นกรรมวิธีในการทำงานนิดนึงแล้วก็มีเป็น
โอ้
process ของเขานะครับ
พูดจริงๆนะถ้าเป็นคนผลิตรถเนี่ยยังไงพวกนี้เขาก็ต้องสั่ง OEM รับจ้างผลิตเป็นชิ้นชิ้นอยู่แล้วฉะนั้นการที่จะมาทำมาซ่อมเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อ
ครับ ครับ
part ได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เป็นอะไหล่ OEM ทั้งหมดนะครับ
ครับ เปิดตรงนี้ดูได้ไหมพี่
ได้ครับ
มัน นี่โอ้โหนี่ ทั้งแนวเลยนะครับถ้าดูทั้งชิ้นเนี่ยคือชิ้นนี้ ทั้งชิ้นจนมาถึงขอบประตูนี่
ครับ
อ๋อนี่พี่ก็มาวางแนวไว้ก่อน
ใช่ครับแล้วเราก็แต้มเชื่อมไว้ก่อน
ผมถามหน่อยพี่เอาเป็นความรู้นะมันมีความแตกต่างกับรถน้ำมันยังไงความยากจุดระวังในการซ่อมเพราะไอ้นี่มันใกล้จุดชาร์จมากเลยที่มันใกล้จุดแบต
คือจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงตัวโครงสร้างรถจริงๆมันเหมือนกัน นะครับแต่อาจจะต้องมีขั้นตอนในการทำงานอาจจะต้องมีแตกต่างกันนิดหน่อยอย่างพวกรถไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยพวกแบตพวกอะไรที่พวกที่เป็นเกี่ยวที่
ไฟ high volt นะ
ใช่เราต้องปลดให้มันหมดปลดสายออกให้หมด
ต้องปิด safety หน่อย
ใช่ครับ
ผมถามหน่อยพี่รู้ได้ไงว่าต้องทำอย่างนี้พี่ไปอ่านคู่มือเอาความรู้มาจากไหนหรือมัน
จริงๆมันมี manual เขามี service manual อยู่ซึ่งเราสามารถจะเข้าไปดูได้
ก็ดีเนาะเทสลาเขา open source ดีนะครับพี่
ครับผม
โอ้ยนี่อะไรอะพี่ชิ้นเนี้ย
ก็ชิ้นที่เมื่อกี้เราเปลี่ยนนะฮะ
อ๋อมันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ก็คือเป็นชิ้นประตูอย่างนี้
นะฮะเป็นชุดบังโคลนหลัง
ออกประตูบังโคลนหลังอ๋อนี่อีกฝั่ง
ครับผม ฝั่งขวา
ขวานี่เราสามารถสั่งได้อย่างนี้เลยเหรอพี่โอ้โหพี่ไปหาซัพพลายเออร์อย่างนี้ได้สุดยอดมากนะครับอันนี้ก็คือมาทางฝั่งจีน
ครับ ใช่ครับเป็นทาง maker ทางที่ผลิตให้ทางจีนเพราะว่าหนึ่งมันจะเร็วเรื่องการขนส่งเพราะถ้ายุโรปเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการขนส่งค่อนข้างนาน
ก็ โหแล้วแพงด้วย
ครับค่าขนส่งก็แพงด้วยต้นทุนก็จะสูงขึ้น
เพราะอย่าลืมว่าเรามี Gigafactory ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแสดงว่าเขาก็ต้องทำ
ใช่ครับ
OEM อยู่แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับกันชน
อันนี้คือกันชนหลัง
ใช่ครับ
ผมถามหน่อยพี่คิดว่าพี่จะสต็อกชิ้นส่วนอะไรบ้างที่คนเราน่าจะเปลี่ยนบ่อยถ้าใช้เทสลา
คือจริงๆภายนอกเนี่ยก็เกือบจะทั้งหมดนะฮะอย่างพวกไฟหน้าไฟท้ายกันชนหน้ากันชนหลังบังโคลน
ไฟหน้า ครับ
หน้าหลังนะครับฝากระโปรง
ครับ
นะครับฝาท้ายประตูกระจกมองข้างพวกนี้เนี่ยแล้วก็พวกแผ่นใต้ท้องพวกเนี้ยซึ่งอะไหล่พวกนี้มันเป็นอะไหล่ปกติแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุ
โอ้โห
ก็จะสต็อกไว้เลย
ระหว่างที่ถ่ายทำเนี่ยต้องบอกว่า มีเคส ออร่ากู๊ดแคทไปชนมา body เนี่ยเขาบอกว่าต้องสั่งหลายเดือนพี่ก็เลยต้องการจะลดปัญหาตรงนี้
ครับ ใช่ครับคืออะไหล่ที่เป็นหลักๆเนี่ยที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ยเราก็พยายามสต็อกไว้เลย
พี่กล้าลงทุนนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะว่า TKF เองเนี่ยไม่ได้แค่ซ่อมนะครับเขาก็มีจำหน่ายรถเทสลาด้วยทั้งโมเดล 3 แล้วก็โมเดล Y
ใช่ครับ
พี่ก็เลยเอาตรงนี้มาสร้างความอุ่นใจ
คือเบื้องต้นก็คงเอาไว้ support สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถใหม่ไปนะครับแต่ลูกค้าทั่วไปผมก็ให้บริการนะ
เห็นพี่บอกว่ามีเคสอื่นอีกนะมีเคสอื่นก็มาซ่อมกับพี่อีก
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเทสลาโมเดล 3 ด้วย
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่นะฮะนี่ก็คืออีกเคสหนึ่ง
ครับ
เคสนี้เป็นอะไรอะพี่
ถูกชนท้ายมา
เห็นเลยนะจ่าๆนะครับนี่ท้ายนี่บั้นท้ายหน้าจูบอะไรขนาดนี้นี่ดูโอ้โหนี่เงินขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ ครับ ก็คงต้องเปลี่ยนทั้งฝาท้ายนะฮะ
โอ้
เคสนี้
โหนี่ ดูนะครับนี่เยินขนาดนี้นะฮะ โอ้โหเปลี่ยนทั้งฝาท้าย เคสนี้กับเคสที่แล้วอันไหนหนักกว่ากันพี่
มองดูด้วยตาจริงๆเนี่ยอาจจะมองดูว่าคันก่อนหน้านี้เนี่ยเสียหายหนักกว่า แต่จริงๆแล้วคันนี้เสียหายหนักกว่านะ
หรอพี่ทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆพอโดนอัดท้ายตรงเนี้ยเขาจะเข้าด้วยเลย
ก็คือตัวชุดไอ้ที่คานมันนะพี่
ตรงนี้อาจจะต้องดึงออกมาใหม่ ใช่ครับ
คือมันอาจจะยู่เข้าไป
ครับ
โอ้ถ้ายู่เข้าไปแสดงว่าไอ้พวก body ด้านข้างนี่คือมันก็จะดันเข้าไปทั้งชุดเลย
ครับแต่เดี๋ยวตรงยังไงตรงนี้เนี่ยมากน้อยขนาดไหนคงต้องหลังจากที่เราลื้อออกมาดูก่อนดูภายในก่อนแล้วก็ขึ้นจิ๊ก
อ๋อ ขึ้นจิก
วัดดู
โอ้โหมีจิกอีก
ครับ
แล้วอันนี้ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสั่งอะไร
คืออะไรเนี่ยสั่งไปแล้วครับตอนนี้ก็คือรอแค่ฝาท้าย นะครับเท่านั้นเองซึ่งของผมเบิร์นยังไม่มาน่าจะมาภายในเดือนนี้
ครับกี่เดือนแล้วพี่คันนี้
คันนี้ก็ประมาณ2 เดือน
แล้วคันเมื่อกี้พี่รอนาน
คันนั้นก็ประมาณก่อนหน้าคันนี้ประมาณเดือน2 เดือน
อ๋อก็3 เดือน
คือเป็นช่วงที่ผมเริ่มสั่งอะไหล่เข้า
เพราะพี่รู้ว่าปัญหาพวกนี้จะเกิดขึ้น
นะครับ ครับ
โอ้โห
คือจริงๆก็อย่างที่วันนั้นเราคุยกันแหละว่า ถ้าเป็นในแง่ของเครื่องยนต์นะก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราอาจจะมีการ
ครับพี่
service เขาเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย
ครับ
แต่ในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมันเขามีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุพอๆกัน
ใช่ ใช่เพราะรถไฟฟ้ามันไม่ต้องมาถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวฉะนั้นการ service พวกเครื่องยนต์มันจะไม่มีแต่เรื่องโครงสร้างยังไงอันนี้พี่ว่าเรา
ใช่
service ได้
เลือกใช่ครับคือโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่ารถทั่วไปเลย
ครับ
นะครับ เมื่อไหร่ที่เขาวิ่งอยู่บนถนนเขาก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน
ครับโอ้ เดี๋ยวต้องมารอติดตามนะเดี๋ยวไอ้คันข้างล่างเนี้ยผมจะตามดูก่อนหน้านี้จะดูจนเสร็จเลยไอ้วันที่ประกอบนะฮะว่าหน้าตาซ่อมแล้ว
ครับ ครับ
before after เป็นยังไง
ครับ
นี่นะครับโอ้โหมาดูนะหลังจากที่วันนั้นเนี่ยเอา body มาวันนั้นเพิ่งจะลอง spot นะครับแล้วก็พี่ก็ทำ
ครับลองทาบยังไม่ลอง spot เราลองทาบดูก่อน
ลองทาบอันนี้ขั้นตอนไหนแล้วพี่
อันนี้ขั้นตอนก็คือเรา spot เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าที่แล้วเนี่ยก็
อันนี้คือ spot เรียบร้อยมาแล้วเชื่อมจริงแล้ว
ครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามแนวเห็นไหม
ตามแนวหมดเลย
ครับ
นี่คือ spot ไปเรียบร้อย
ครับและตอนนี้เราก็ตีน้ำยาก่อน
โห
กันซึมก่อน
ก่อกันซึมก็พวกรอยต่อใช่ไหมพี่ของใหม่กับของเก่า
ใช่ครับ เนี่ยเราต้อง
อ๋อ
พอน้ำยาแห้งก็พรุ่งนี้เราก็ ลงพ่นจริงได้แล้วเพราะนี่ตีสีพื้นเรียบร้อยแล้ว
อ๋อทำสีพื้นเรียบร้อยขัดแล้วก็เดี๋ยว มันต้องโป๊อะไรไหมพี่
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเพราะว่าเราแค่ลงน้ำยาพ่นได้เลย
ใช่ครับเนี่ยกันซึมตามข้อต่อเขา
ก็คือสุดอยู่แค่นี้ตามข้อต่อพวกนี้
ใช่ครับ ก็เหมือนศูนย์อ่ะเหมือนรถออกมาจากศูนย์เนี่ยเราก็ต้องซีลพวกนี้ตามข้อต่อตามตะเข็บเนี่ย
โอ้โห อันนี้นะครับจะเห็นว่าอันนี้คือรอยซีลน้ำยานะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนเทปคือมาจากโรงงานเนาะแต่อย่างนี้คือเราซ่อมนะครับมันเป็น handmade เราก็เลย ใช้น้ำยาแบบป้ายเอาใช้ handmade
ครับ
นี่เพิ่งจะเห็นโครงสร้างด้านในแบบจริงๆจังๆเลยนะพี่ ไอ้อันนี้คืออะไรพี่ทำไมฝั่งนี้ไม่เห็นมีเลยอันนี้
เป็นตัวนี้จะเป็น premium audio จะมีในตัว Dual Motor
อ๋อ
มาจากโรงงานเป็นชุดเครื่องเสียงเขาชุดนั้นจะเป็นชุดซับวูฟเฟอร์เขา
ซับวูเฟอร์เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยทำไมแกะรื้ออย่างนี้นี่ไม่รู้เลย
อันนี้ อันนั้นก็เป็น power amp ของเขา
อ๋อเป็น power amp ก็ใส่ซับวูเฟอร์ตัวนี้
คืออย่างเทสลาเนี่ยถ้าระบบเนี่ยเวลาเราประกอบเนี่ยเราต้องประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปให้เหมือนเดิมก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ย
ครับ
ระบบเขาจะไม่ครบ พอไม่ครบเนี่ยคือชาร์จไฟจะไม่เข้า
อ๋อนี่เนี่ยชุดชาร์จไฟ
ครับเนี่ย
ก็คือที่มันชาร์จไฟไม่เข้าเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่าพี่
ใช่ครับเขาต้องให้ครบ
คือมัน
circuit เขา
ก็คือก่อนที่คุณจะจ่ายไฟเข้ามาอย่างน้อยๆคุณต้องต่อให้ครบ circuit ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะฮะโหเดี๋ยวตอนไล่เก็บเนี่ยผมว่า มันมากเลยนะพี่นะมาติดตั้งโห
แต่ก็ไม่ยากเพราะว่าเรามี manual
อ๋อมันมีคู่มือ
ครับเขาก็จะบอกเลยว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยของปลั๊กเนี่ยอยู่ตรงไหนครับอะไรยังไง
ครับ
นะครับ
นี่ถ้าดูนะครับเนี่ยลองดูเทียบซ้ายกับขวาเนี่ย พอทำออกมาแล้วนะครับ เนี่ยดูแนวเส้นความเนี้ยบนะฮะคือเวลาทำออกมาแล้วรถเนี่ยมันได้สัดส่วน
ใช่
ของเดิมเนี่ยอันนี้สำคัญมากเรื่องของโครงสร้างนะ
ถึงได้บอกว่าทำไมเราก่อนเรา spot เนี่ยเราต้องประกบให้มันเข้าที่ก่อน ครับผมเราต้องประกบให้ครับ
ก็คือเพื่อมา mark up
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องไปขึ้น jig
เหมือนจัดทรงอ่ะต้องเสียเวลาหน่อยคือเราต้องเอาส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยประกอบเข้าไป ให้มันดูว่ามันเข้าที่ให้มันเข้าทุก
ให้มัน ก็คือลองประกอบดูก่อน
ใช่ครับ
พอลองประกอบ mark จุด marking แล้วก็มาทำการยึดจริงๆ
ครับ ครับ ครับก็มาเชื่อมเราใส่อุปกรณ์อย่างอื่นเข้าไปเนี่ยมันก็จะพอดีตามกันหมด
โอ้โห
ไม่ต้องมานั่งแก้
ทีนี้ก็เหลือเก็บสีแล้วก็ประกอบ
ครับ ครับ
แล้วด้านในพี่ไอ้พวกไฟเฟยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะเก็บ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะประกอบพร้อมกันเลยทีเดียว
อ๋อหลังจากที่ทำ
ครับ
สีตัวถังเสร็จแล้ว
ใช่ครับก็ออกมานี่ก็เหมือนออกมาจากโรงงาน
ครับ
เพราะว่าล้อชุดนี้ข้างที่โดนชนมาเนี่ย ก็ของก็มาเรียบร้อยละอันนี้ก็จะเป็นล้อแต่งเป็นล้อของ W Work
ก็คือทั้งมุมนี้เลยทั้งมุมนะล้อตัวโครงสร้าง
ครับ ครับ
ไปหมด
เนี่ยก็กันชนกับพวกฝาท้าย
ครับ
ก็ จะเตรียมลงพ่นพร้อมกัน
นี่คือเอามาขัดไว้หมดแล้ว
ครับ
สุดยอดมากนะครับอีกกี่วันพี่เสร็จพ่นสีประกอบ
ปลายอาทิตย์นี้ก็เสร็จฮะ
เดี๋ยวจะมาลองดูว่าตอนที่ทำออกมาแล้วมันจะงามขนาดไหน
ครับ
หลังจากที่เราทำสีเสร็จนะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว
ก็คือเราประกอบนะครับ
อ๋อ
พอเราพ่นสีตัวรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ นำชิ้นส่วนตอนที่เราทำสีตัวรถกับชิ้นส่วนเนี่ยที่เราทำสีเสร็จเนี่ยนำมาประกอบ
ครับ อ๋อนี่คือเขาไล่ประกอบชิ้นส่วนภายใน
ใช่ครับก็จะมีภายนอกภายใน
โอ
นะครั้บสังเกตได้ง่ายคือเรามาดูร่องหรือแนว ของชิ้นส่วนทั้งหมดที่มันประกบลงไปบนตัวรถเนี่ยมันจะต้องแนวเส้นก็ต้องเป๊ะ
โอเค
นะครับ
นี่นะครับนี่คือตัวชิ้นที่ทำใหม่
ครับ
บวกกับฝานะครับแล้วก็เนี่ย ดูเส้นกันชนปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันจะขึ้นเส้นมาตามเดียวกันเลยเห็นไหม
พวกกันชนทุกอย่างที่เราต้องเปลี่ยนใหม่ มันจะต้องได้แนวกันหมด
มันน่าได้แนวกันหมดนะ
และเปิดปิดต้องสะดวกเพราะถ้าเกิดว่าพวกนี้เนี่ยถ้าไม่พอดีปุ๊บเนี่ยเวลาเราเปิดเราปิดเนี่ยมันจะไม่สนิท
เปิดปิด
มันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำเข้า
โอ
แม้แต่กระทั่งประตู
้ ครับ
นะฮะ แนวประตูที่เราเปลี่ยน
แนวประตูที่เปลี่ยน
ครับก็ต้อง ปิดได้
ปึ๊บ เพราะว่ามันต้องพอดีกัน
ครับและแนวเส้นมันต้องได้
โอ
นะครับ
้ นี่ บอกว่าตื่นเต้นนะเห็นตั้งแต่สภาพ
ความเลย
โดนยับยับเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้คือทำสีเรียบร้อยแล้วเหลือประกอบเก็บรายละเอียด
ครับ เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็ขั้นตอนท้ายก็ขัดสีแต่มันก็ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คืออย่างรถลูกค้าเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่าเวลารถลูกค้าที่มาเนี่ย
ขัดสี ครับ
มันก็จะมีรถที่เป็นรถเดิมๆเลยกับรถที่ลูกค้า แต่งเติมมานะครับพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยอย่างคันนี้เนี่ยก็
โห
นอกจากตัวรถแล้วเนี่ย ก็จะมี พวกชุดสเกิร์ตนะครับชุดแต่งที่ติด
แต่ง อันนี้ก็คือพี่ก็ต้องเคลมให้เขาด้วย
ก็ต้องจัดหาด้วยแล้วก็แม้แต่ทั้งล้อเนี่ยที่เสียหายอย่างเงี้ยเราก็ต้องเบิกให้ จัดหาให้ใหม่
พูดง่ายๆเคลมมาก็ต้องเหมือนตอนที่ก่อนชน
คือ รถลูกค้าก่อนชนยังไงเนี่ยตอนที่เราส่งมอบก็ต้องออกไปอย่างนั้นก็ต้องจัดหาให้ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ที่เป็น original part ก็ดีหรือเป็นพวก accessory ใช้ในการตกแต่งก็ดี
อ๋อนี่คือชุดแต่งหมดเลย
ครับ
รอบคัน
อย่าง ใช่ครับอย่างคันนี้เนี่ยเขาใส่ชุดแต่งเป็น Vorsteiner มา
อ๋อ
ก็ทำการจัดหาให้ใหม่
ก็คือมันถูกชนมุมท้ายท้ายก็ต้องเปลี่ยนไอ้นี้ไอ้ตัวใต้กันชน
ครับ
ไอ้นี้
เป็น
ฝาหลัง
ฝาหลังเป็นสปอยเลอร์ฝาหลัง
ตูดเป็ดนะ ไฟเบอร์ฝาหลังไอ้นี้
สเกิร์ตข้าง
ด้านข้าง
ครับ
เอาแล้วด้านหน้าต้องเปลี่ยนให้ด้วยเหรอพี่
คือจริงๆเนี่ยด้านหน้าเนี่ยที่ลูกค้าเคยใส่มาเนี่ย งานเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยสวย
เนี่ยนะพี่
นะครับ คือ ไม่ว่าจะเป็นพวกสเกลพวกความหนาอะไรพวกเนี้ยพวก
เกรดงาน
ใช่
material โอ้ เฮ้ยอันเนี้ยจับได้เลยเนี่ยบางความหนา
คือจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นแค่งานไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มาหุ้มคาร์บอนข้างนอก
อ๋อ
แต่ตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยจะเป็น pure dry carbon เลย
โอ้ นี่ดูเลยฮะตรงปีกนี่แบบว่า คนละเรื่องเลยนะ
ครับซึ่งพอลูกค้าเห็นปุ๊บลูกค้าก็เลยไหนๆเปลี่ยนแล้วก็คือเปลี่ยนทั้งคันไปเลยแล้วกัน
มันจะได้เข้า
ครับ
งานมันจะได้เกรดเดียวกัน
ใช่ครับ
อันนี้เราเห็นโฉมโครงสร้างหลังทำสีแล้วว่าสวยแล้วอันนี้คือถ้าทำเสร็จที่เขาแต่งเหมือนเดิมๆ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนโดนชนนี่จะสวยมาก
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
คันนี้เรียกง่ายว่าคันนี้แต่งมาเยอะมากเหมือนกัน
เนี่ยมันล้อใช่ไหมพี่
ครับ
โอ้นี่ก็ล้อนะฮะ
ล้อก็จัดหาให้ล้อเป็น W Work นะครับที่ลูกค้าใส่มา ก็เสียไปวงหนึ่งทำการเคลมประกันไป
โอ้ รวมเบ็ดเสร็จนี่ งบเท่าไหร่เนี่ยพี่
ถ้ารวมอุปกรณ์ตกแต่งด้วย ทั้งหมดก็คันนี้ก็ทำไปประมาณสัก400,000
400,000อันนี้คือเคม
เคลมอาจจะมีเคลมส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็มีบางส่วนที่ลูกค้า
พระเจ้า ยอมจ่ายเพิ่ม
ยอมจ่ายเพิ่มไป นะครับอย่างเคสอย่างอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยประกันเขาก็รับผิดชอบในส่วนที่เสียหายคือด้านหลัง
อ๋อ
แต่ลูกค้าก็ยินดีที่จะสำรองจ่ายในส่วนที่เป็นด้านหน้าเพื่อให้รถสวยขึ้น
ด้านหน้า โอ้โหเดี๋ยวเราจะไล่ประกอบข้างในก่อนใช่ไหมพี่
คือเราประกอบข้างนอกเสร็จก่อนครับ
อ๋อประกอบข้างนอก
ครับตอนนี้คือข้างนอกเนี่ยประกอบเสร็จหมดแล้ว เราก็เริ่มประกอบภายใน
โอ้โห
ไล่ไปพอหลังจากตรงนี้ปุ๊บ ก็พอประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็ส่งขึ้นไปขัดสี นะครับแล้วก็เคลือบเงา
โอ้โห เดี๋ยวรอมาดูวันที่เสร็จว่าตอนที่ขับออกมารอบคันเป็นยังไง
ครับ
คนจะได้เห็นภาพ before after นะครับ
ครับ
โอ้โหและแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอพี่
ครับผม
สวยมากนะครับนี่คือทำแบบครบจบสภาพพร้อมส่งแล้ว
ใช่ครับ ครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจากอะไหล่เดิมที่เราต้องจัดหาและก็ซ่อมแซมเนี่ย
ครับพี่
มันก็ยังต้องมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ลูกค้าตกแต่งมาแล้วด้วยที่เสียหายเราก็ต้องจัดหาให้ด้วย
เดี๋ยวผมขอดูด้านท้ายหน่อยนะพี่อยากเห็นไอ้ตรงที่ซ่อมเนี่ยว่ามันจะ
ครับ นี่ฮะ
เป็นยังไงโอ้โหมันโอ้พี่ดูแล้วแบบเนียนมาก
ครับ
ดูช่องวงช่องว่างเนี่ยคือแบบว่าเก็บงานสวยมาก
ครับ
สรุปหน่อยนะพี่สำหรับคันนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้างแล้วก็ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ครับพี่
ก็ รวมแล้วเนี่ยทั้งอะไหล่ที่เราซ่อมไปแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งที่เราต้องจัดหามาทดแทนเนี่ยแล้วก็อยู่ประมาณสัก
ครับพี่
3-4 แสนบาท
ใช้ระยะเวลาทำทั้งหมดเท่าไหร่พี่
จริงๆเนี่ยระยะเวลาทำไม่นาน แต่คราวเนี่ยช่วงต้นเนี่ยคันนี้ถือเราเป็นคันแรกเลยเพราะว่าเราต้องจัดหาอะไหล่ นะครับก็จะเสียเวลานิดนึง
แล้วถ้าอะไรมาพร้อมเนี่ยพี่คิดว่าเนี่ยทำทรงทำสีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเดือนกว่าๆ
เป็นคันแรก
ครับ
แล้วหลังจากนี้พี่บอกง่ายแล้วทำซ้ำ
ครับใช่ครับ
ตั้งแต่การเตรียม body เตรียมผิวมาที่เราเห็นตั้งแต่ช่วงแรกนะครับต้อง
อย่างตอนนี้ก็จะไม่ค่อยช้าแล้วเพราะว่าอะไหล่เนี่ยเบื้องต้นผมมีสำรองไว้
มี spare part ไปด้วยซึ่งนี่นะฮะอยากให้เห็นว่าวันนี้อู่คนไทยสามารถซ่อมรถเทสลาได้นะครับรถแบรนด์ international ระดับโลกนะครับวันนี้ทางอู่
ครับ
TKF Racing สามารถทำได้และผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นเจ้าแรก
ครับ
ที่ทำระดับ body และทำสีนะครับ
ครับ
วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แถมมากแล้วครับ
ยินดีครับยินดีครับ
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะฮะว่าเราสามารถซ่อมงานสีได้แล้วนะครับยังไม่พูดถึงงานไฟฟ้านะอยากให้เพิ่มตรงไหนนะอยากให้คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
sub สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ไว้ถ้ามีเรื่องราวอะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
ครับ